I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to
รักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืม แต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไป
เอาละครับผมก็งับดีดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel มหาเทพอาชิอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกครั้งนะครับชินะครับโอเค ทุกคน วันนี้ผมตื่นเต้นกับการ re-rank ครั้งนี้มากๆนะครับผมก็ re-rank ที่เรียบร้อยนะครับจริงๆ re แต่เมื่อวานแล้วแต่ผมได้มีโอกาสเพิ่งมาอัดนะครับ <laughs> ไม่ไม่เล่นนะโอเค วันนี้ครับตัวละครลูกรักของผมนั่นก็คือ Zephys มันได้ buff มานั่นเองครับเออนะครับคุณผู้ชม การ buff มาครั้งนี้บอกเลยว่า Zephys นี่แอคอาร์ตกว่าเดิมแน่นอนนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปลองดูในโหมดแคมป์ฝึกกันเลยนะครับ แต่ผมจะมาสอนให้ดูกันเนาะ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในห้องฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Zephys เนี่ย buff มา สอง หลักใหญ่ๆนะครับ อธิบายสั้นๆง่ายๆก็คือ skill สองของ Zephys นะครับ ถ้าเราไม่กดเดินหรือไม่กดปุ่มฝั่งซ้ายเนี่ยครับ มันจะไม่มีทางโดนศัตรูขัดได้แล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าแบบสมมุติเรากดอย่างนี้ปุ๊บอะถ้าเป็นเมื่อก่อนอะศัตรูอะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เข้ามาขัดเราอ่ะ มันเป็นการโดนขัดท่าสองได้ด้วยนะ แต่ว่าปัจจุบันแล้วท่าสองไม่สามารถโดนศัตรูขัดได้แล้วนะครับ Ultimate Skill ลด cooldown ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับคุณผู้ชม หมายความว่ายังไง หมายความว่าผมขออนุญาต stop bot ก่อนนะครับปึ๊บ ผมขออนุญาต reset up level ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ คุณผู้ชมดูนะครับ ถ้าเราอัพมาอย่างนี้ปุ๊บ สมมุติเราใช้ ultimate skill ไปปุ๊บ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามีของลด cooldown สมมติผมใส่จัก สี่สิบ เปอร์ เพราะว่าเดี๋ยวเล่นไปเล่นมาลด cooldown ต้องถึงสี่สิบอยู่แล้วถูกไหมครับ อัพตังมา สมมติเราออกเป็นแบบนี้ อ่า อันนี้คือลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ สมมุติปุ๊บ คุณดู ultimate skill ผมดีๆนะ ทุกคนครับปุ๊บ แม่เห็นไหม สองวิ คุณผู้ชม แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ออกลด cooldown แบบนี้ล่ะ อ่า เราออกเป็นเซตปกติ ออกเป็นเซตปกติเลย อ่ะคุณคุณผู้ชมดูดีๆครับ ปึ๊บ เฮ้ยสี่วิเห็นไหม อ่า ก็คือเมื่อเราใช้ Ultimate Skill เนี่ยมันจะลด cooldown ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตามจำนวนเลเวลนั่นเอง โอเคบอกเลยว่าปรับมาใหม่ใช้ไล่กว่าเดิมมาเซอร์ฟิสแบบนี้มีโอกาสไล่นาคอสทันด้วยนะผมบอกไว้ก่อน น่าสนใจมากๆลูกรัก buff มาขนาดนี้ก็ต้องเล่นหน่อยแล้วไหมอ่ะไปดูในเกมมันเลย
โอเคนะครับอ๋อ เริ่มฟาร์มที่ buff ปูกันเลยทุกคน ก็สำหรับเซลฟิสผมลืมบอกไปอย่างนึงนะครับ เรื่องของ skill ultimate ที่ buff มาใหม่นะครับ ก็คือเวลาเรากระโดดลด cooldown ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องกระโดดไม่โดนศัตรูเท่านั้นนะครับ ถ้าโดนศัตรูเนี่ยมันจะไม่ reset cooldown นั่นเอง โอเค ก็ผมลืมพูดไปตอนอธิบาย skill นะ เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดกัน โอเคมา เริ่มฟาร์มกันนะครับ ก็บอกเลยว่าแมตช์นี้มันมากนะครับ ดูซิว่านี่เป็นตาแรกด้วยนะของผมที่เล่นเซลฟิสใน patch นี้เลยนะครับ มันแค่ไหนต้องรอดูบอกเลยว่าบวกกันฆ่ากันยับยับนะฮะอ่าได้ฟาร์มเลยแล้วนี่ผมกดมากับพี่ลิเลน่าตีนี่นั่นเองนะครับ พี่ตินนี่ เป็นแชมป์หญิงธรรมศาสตร์นะครับ นะ คนนี้น่าจะดังอยู่ใน TikTok นะ น่ารักซะด้วย สาวหมวย โอเค ก็ฝากกดติดตามช่องทางพี่ตินนี่ได้นะครับ โอเค ได้เทลไปแบบตึงๆเฮ้ยตายปะวะกดเขาดิ หุ้ยนึกว่าตัวเองจะตายแล้วเฮ้ยอย่างนี้ผมโดดล้างมังกรได้เดี๋ยวรอรอจังหวะรอจังหวะ ผมว่าพี่ตินี่มองตารู้ใจแต่ผมไม่ได้คอนะครับโอเคฝากกดติดตาม TikTok พี่ตินี่ได้เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ buff เขาให้รัดเออ หมดตี้อะครับหมดตี้ทาชิไปไหนจ้าน้องพี่มาแล้วรอพี่ด้วยกบร่วมมา ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตายชัวร์ตายชัวร์เด้อ เดี๋ยวผมโดดดอเรียอ่าดอเรียโดนผมนะอย่างเงี้ย โดนผมนะ ได้ผมไล่สุดไล่สุดเลยอย่างงี้พี่ตินี่ปกโดนปุ๊บหายโอเค รูในเทพพลังแฝงผมเดี๋ยวก็ขึ้นให้ตามปกตินะครับ นะก็เป็นยังไม่ได้เปลี่ยนเซตนะ patch ใหม่ก็ยังใช้เป็นเซตเดิมอยู่ นะครับแต่ผมว่าถ้าเป็นแบบเออเล่นคู่กับสเปียลลองกินดูน่าจะโหดนะครับ patch นี้ เอามาลด cooldown ช่วงต้นเกมใช่ไหมล่ะและกลางเกม late game เราก็มี skill แบบ หนีมันก็แบบพอ cooldown ตันที่สี่สิบเปอร์เออถ้าเดฟฟาร์มาโบเราก็ใช้ได้เรื่อยๆแล้ว ultimate skill เรานะ โอเค คลิปนี้ก็ให้ดูการเล่น patch ใหม่แล้วกันจริงๆมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากแค่ skill ของเซลฟิสมันเล่นง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะโดดดาวเรีย โอเค แต่ผมยังติดนิสัยที่แบบไม่กระโดดพร่ำเพรื่ออยู่จริงๆมันกระโดดพร่ำเพรื่อไปเลยก็ได้เพื่อ reset cooldown ใช่แต่ว่าก็ <laughs> รู้สึกว่าชอบเล่นกักนะเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนนิสัยกันบ้างแต่ถ้าเกิดสมมติเซลฟิสโดน nerf เอาตรงนี้ออกไปเนี่ยสายเซลฟิสบางคนที่ชินแล้วเนี่ยอาจจะแบบลำบากเลยนะเอ้ยอย่างนี้ได้สุดได้นะผมว่าผมจะกระโดดรอดอเรียดอเรียน่าจะตามไม่ทันอะ โอเค สวยงามตามท้องเรื่องครับคุณผู้ชม ฟาร์ม red buff กัน โอเค สวยงาม โดดโดน อ้าวเนี้ยตายแทนเลยแล้วกันตัวใหม่ ไอตัวใหม่นี่เดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวให้ดูนะครับ แต่ว่า ตัวมันค่อนข้างจะเล่นยากอยู่ ผมรู้สึก skill มันไม่ได้ยากหรอกครับ แต่ว่าการ combo หยุดเวลายากนะครับ ซึ่ง ส่วนตัวคิดว่าใช้ได้จริงไม่ค่อยจะได้ อาจจะยังไม่มีใครคิดค้นหรือเปล่า แต่ว่าเด็กต้า patch เนี้ยมา มาแบบหืมกระหึ่มเลยนะคุณผู้ชม ใครอยากแบบโกงๆหยิบเด็กต้านะครับ มันมากผมบอกเลย หลายๆคนอาจจะยังไม่แบนมานะ แต่ผมนี่แบนแม่งตลอด บับปรับใหม่มาแบบใช้ได้กว่าเดิมจริงเด็กต้า เป็นหนึ่งตัวละครที่น่าเก็บนะครับ เดี๋ยวรอดู แต่นาคอส patch นี้สำหรับผมแอบเล่นยากนะ ผมจะปล่อยกลางไปเลยนะ เพราะว่ายื้อไปก็ไม่น่าไม่น่าได้อะเพราะเพื่อนเรายังไม่มากันอะ แล้วคือเนี่ย คือผมมาอยากจะล้วงไอตัว carry มันข้างหลังเว้ย แต่ผมไปไม่ถึงไง ไปไม่ถึงฝัน แล้วทาชิเขาเบรกสวยด้วยเมื่อกี้ ถ้าผมไม่ติด slow ทาชิผมจะกระโดดอยู่ จริงๆผมดักไกลไป ผมต้องดักพุ่งหน้า ดักพุ่มตรงหน้าเลย เดี๋ยวผมเอามังกรให้ เห็นไหมครับ เห็นอะไรไหมเมื่อกี้ผมกระโดดไม่โดนพวกแบบไอ้นี่ใช่ปะล่ะ ไม่ได้โดดใส่พวกศัตรู ulti ผมเลย reset cooldown นะครับ จากสิบกว่าวินะครับ เป็นเจ็ดวิเอง อ่า บอกเลยว่าการปรับใหม่ครั้งนี้ main Zephys ยิ้มแฉ่งกันแน่นอน ส่วนไอ้เรื่องขัดท่าสองได้เนี่ยมัน ไม่ได้มีผลต่อชีวิตเท่าไหร่หรอกผมว่านะฮะ โอเค แล้วก็ฟาร์ม buff blue ไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้เราก็ ฟาร์ม แต่ผมอาจจะฟาร์มไม่ค่อยเหมือน jungle คนอื่น ผมว่าไม่ค่อยฟาร์มเยอะ ผมจะฟาร์มหลักๆแค่สองกองแล้วไม่ได้ฟาร์มหมดแล้วผมก็จะเดิน gank แต่ถ้าฟาร์มหมดสามกองได้ก็จะพยายามฟาร์มหมดสามกองนะ แล้วแต่สไตล์ฟาร์มของแต่ละคนอ่ะ ผมไม่เน้นให้ตัวเองรวย เพราะว่าป่า patch นี้รวยไปทำอะไรไม่ได้นะ ป่า patch นี้เป็นเออมันจริงๆเป็นตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วแหละ เน้นเดินเกมซะส่วนใหญ่ เงินน่ะพยายามเทให้ carry กับ mage เพราะว่าเราจะเกิดพวกเออพวกเขาจะเกิดง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็น rank เนี่ยเราจะเอาตัวเองเกิดเลยก็ได้ แต่ป่าเกิดมันไม่ได้เหมือนแบบ โอ พี เหมือน season ก่อนๆมาที่จะแบบ ให้ตัวเองเกิดแล้วแม่งมีของที่จะแบบคนเดียวก็แบกไหวอะไรเงี้ย patch นี้เขาเล่นกันเป็นทีมเวิร์คซะส่วนใหญ่นะครับ ใช่แล้วแต่สไตล์นะครับผมว่าผมจะดักสองตัวบาทตรงกลางได้เนี่ย ขออนุญาตโดด jump scare ทำไมมันไปเล็งทาชิวะโอเคได้อยู่ อ๋อมั่วเนี่ยมั่วมั่วมั่วเนี่ย โอ้แต่ทำไม่ได้ว่ะเพื่อนเขาไล่มาละ เฮ้ยผมว่าผมว่าจังหวะนี้ผมสวน รอดอเรียดอเรีย โอเค สวยงามครับคุณผู้ชม ดูดเลือดจวบๆดูดเลือดจวบๆอย่างนี้จบได้เนี่ย อ้าวหมดตี้อย่างนี้จบดีจบดี จัดดีจัดดีครับคุณผู้ชมจัดดีจัดดีจบแล้ว แมตช์นี้เราชนะแล้วครับคุณผู้ชมครับเหลือเพียงแค่เรา คว้าสกอร์แล้วเราก็ไปเอาดาวของเกมซีซั่นนี้กัน ไอ้โดนอย่างนี้หมับเข้าให้ฝันดี ไม่แทงอะเจ็บ หาคนที่แทงแทนได้หรือเปล่า แทงเลยแทงเลยใครสักคนหนึ่งไอ้พวกเลือดเต็มแทงเลยไอ้พวกเลือดเต็มเฮ้ยฮัลโหล ตีผมไม่สนใจผมตีบ้านผมตีผมตีผมไม่สนใจผมแทงทีเดียวเออ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะลองทำ Zephys ใหม่ๆนะแผ่นนี้แล้วก็มีการระบบเก็บเม็ดใหม่ด้วยอ่าอาจจะได้เห็นผมเห็นเก็บเม็ดตัวอื่นที่ไม่ใช่ Zephys นะครับโอเคจะเป็นตัวอะไรก็รอติดตามไว้แล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่ part หน้า part นี้สวัสดีครับผม